ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลคลองข่อย เป็นต้นแบบของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ในการดำเนินธุรกิจการให้บริการด้านดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน ประกอบด้วยการให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน พร้อมให้คำแนะนำการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ซึ่งทางศูนย์มีการจำหน่ายแม่ปุ๋ย และให้บริการผสมปุ๋ยในราคายุติธรรม อีกทั้งยังมีการทำปุ๋ยอินทรีย์ น้ำหมักชีวภาพ และสารชีวพันธุ์ ในการกำจัดศัตรูพืชจำหน่ายให้กับสมาชิก และเกษตรกรในชุมชนที่สนใจ โดยความร่วมมือของสมาชิกทุกคนได้ร่วมกันจัดทำแผนการดำเนินงานและแผนธุรกิจในการให้บริการของศูนย์ มีสำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรี ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำในทุกกิจกรรมการดำเนินงาน
สำหรับศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลคลองข่อย ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด 30 รายนะในเวลานี้เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมโครงการธุรกิจบริการดินปุ๋ยชุมชนด้วย ทางสำนักงานเกษตรอำเภอปากเกร็ดเนี่ยได้มาให้คำแนะนำเรื่องการตรวจวิเคราะห์ดิน แล้วก็การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ก็มาเป็นที่ปรึกษาให้กับสมาชิกกลุ่มนะคะ เพราะว่าสมาชิกทุกคนเนี่ยก็จะได้รับความรู้ในเรื่องการตรวจวิเคราะห์ นำพร้อมที่นำดินของตัวเองนะคะ มาตรวจวิเคราะห์ แล้วก็มาผสมปุ๋ยเกษตรกรเนี่ยสามารถนำปุ๋ยที่ตรงตามค่าวิเคราะห์ดินไปใช้ในแปลงตัวเองเพื่อลดต้นทุนการผลิตค่ะ
จากความร่วมมือร่วมใจของสมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลคลองข่อย ทำให้เกิดความเข้มแข็งในการขับเคลื่อนการดำเนินงานกิจกรรมของศูนย์ เป็นการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน เกิดการเชื่อมโยงเครือข่ายกับศูนย์ เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร แปลงใหญ่ และกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ มีการระดมหุ้นจากสมาชิก เกิดเป็นกองทุนหมุนเวียน และบริหารจัดการให้เกิดผลกำไร สมาชิกได้รับประโยชน์จากการดำเนินธุรกิจของศูนย์ สามารถลดต้นทุนในการผลิต มีรายได้เพิ่มขึ้น เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ทำให้ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลคลองข่อย เป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน สู่การพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ย เพื่อชุมชนต่อไป
ของเรานี่จะมีการ ตรวจวิเคราะห์ดิน รวมตัวกันตรวจวิเคราะห์ดินก่อนที่เราจะ หว่านข้าวรุ่นฤดูใหม่ แล้วก็ จะใช้ปุ๋ย แม่ปุ๋ยเนี่ยมาผสมกันตามปุ๋ยค่าวิเคราะห์ดินของเรา การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินของเรานี้ คือมันลดต้นทุนไปเยอะครับ ครับผม แต่คาดว่าฤดูหน้าเนี่ย จะมีคนนำไปใช้เยอะ เพราะเขาเริ่มเห็นผลนะว่า คือไม่ต้องใส่ตามใจฉันไงอย่างเมื่อก่อนแล้วคือใส่ตามใจฉันดูก็ข้าวเขียวอะไร ครับผม
วันนี้ได้มา ส่งเสริมแนะนำการใช้ปุ๋ยสั่งตัด นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมดี อันหนึ่งของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับในเรื่องการลดต้นทุนให้กับ พี่น้องเกษตรกร นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนเนี่ยนะครับยังบริการส่งเสริมด้านวิชาการโดยทีมงานน้องๆของสำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรี นะครับให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาให้กับ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตลอดเลยนะครับซึ่งกิจกรรมต่างๆเนี่ยได้ดำเนินการขณะนี้มีการ ผสม ปุ๋ยสั่งตัดแล้วนะครับมีการจำหน่ายแล้วปุ๋ยที่นี่ เป็นปุ๋ยดีมีคุณภาพนะครับขณะนี้ มียอดสั่งจองไว้จำนวนมากเลย นะครับ แล้วก็ยังสามารถจำหน่ายบริการให้กับอำเภออื่นๆได้อีก นะครับหาก พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ใกล้เคียงสนใจนะครับก็สามารถ มาซื้อได้ที่ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลคลองข่อยอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับขอเชิญชวนนะครับ